สวัสดีครับ กลับมาผมกลับมาพบกับผมนะครับเล้ง TT Smile Car นะครับ กำลังงงใช่ไหมครับว่าส่องอะไรอยู่เปิดกล้องมาอันน่ะ ลองดูครับรถอะไรเอ่ยครับตาใสแป้วเลยครับ ใหม่มากครับ ใหม่พ้นโจรทะยานอีกคันหนึ่งที่ผมได้มาครับเป็นยาริส หนึ่งจุดสอง อี ครับ ใหม่พ้นโจรทะยานใหม่กิ๊กเลย มีตำหนิตรงไหนเอาปากกามาวงเลยครับนะฮะวิ่งอยู่ สี่หมื่น กว่าโลครับ เจ้าของเดียวเลยนะครับเข้าศูนย์ตามระยะเพะ นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหายาริสตัวนี้อยู่นะครับดูคลิปนี้จบแล้วดูตะเข็บตามนี้นะครับ ออกท่องยุทธภพได้เลยครับผมมั่นใจถ้าตะเข็บตามนี้นะครับ รถต้องไม่เคยชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะครับใช้คำว่าไม่เคยชนนะครับใช้คำนี้เลยนะครับขอยืมคำพี่หนุ่มกรรชัยมาครับ พูดให้สิ้นสงสัยไม่เคยชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูตะเข็บกันเลยครับมาเลยครับ ดูเลยนะครับตะเข็บประตูแรกรถสีเงินดูง่ายครับ อ่าเดี๋ยวคุณน้ำผึ้งดูก่อนนะครับนี่จุดเริ่มงานเลยนะครับ ไล่ไปเลยครับตะเข็บ นะครับ นี่จุดจบพับงานมุมๆนะฮะไม่มีละอองสีอะไรเลยอันนี้เป็นรูระบายน้ำเขาปิดไว้สวยๆนะฮะ ตะเข็บหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับดูจุดยึดน็อต ประตูหลังนะครับ อ่า ไม่เคยไขเลยนะครับน็อตนะฮะ ในกล้องน่าจะเห็นเนาะบางทีมันมืดผมพยายามทำให้เต็มที่ นะครับอันนี้คือละอองสีตัวเพจที่บ่งบอก การสูบปริมาณลมอะไรนะครับ อันนี้มีเตือนแอร์แบ็กด้วยเนาะใช่ไหมใช่ นะครับ ต้องไม่มีละอองสีนะครับอ่า พอจบ อ่าประตูหน้าก่อนจบอ่า น็อตยึดประตูหลังปุ๊บดูตะเข็บประตูหลังต่อเลยครับ เราไปไวนิดนึงนะครับ นี่คือลอนของประตูหลัง นะครับลอนเป็นตามนี้เลยไม่เห็นจุดจบงานนะครับ น่าจบจากด้านในอ่านะครับ ต่อไปดูประตูหลังครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง อี นะฮะ แอร์แบ็กทั้งหมด เก้า จุดนะครับ แอร์แบ็ก เก้า จุด อ่าดูเลยครับฝาหลังดูอันดับแรกก่อนเลยดูน็อตยึด น็อตยึดฝาหลังนะครับอันนี้คือไม่เคยไขเลยนะครับ ในกล้องน่าจะเห็นชัดอยู่เนาะว่าสีมันเป็นอย่างนี้เนาะครับต่อไปดูลอนนะครับนี่จุดจบจุดจบจุดเริ่มนะครับ ไล่มาเลยครับ ถ้าฝาหลังเนี่ยไม่เคยไขนะครับ เบาไปเยอะแล้ว นะฮะ ลองไล่ดูลอนในกล้องน่าจะพอเห็นเนาะมันถ่ายกลางวันไปนิดนึง ตรงนี้มีสี่จุดรอยอาร์คนะฮะจำไว้ครับ ยาริสตัวนี้ฝาท้ายมีสี่จุดรอยอาร์คนะครับตรงตรงตำแหน่งนี้เนาะ นะครับแล้วก็ไล่ไปเลยครับ ต่อไปมาดูร่องระบายน้ำร่องรับน้ำนะครับ อันนี้คือลอนโรงงานเปี้ยเลยนะครับสีนี้ไม่เคยทำมาเพิ่มนะครับเป็นสีเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ ปฏิดูข้างนะครับสองข้างจะเหมือนกัน ด้านหลัง perfect อย่างนี้แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าฝารถที่เป็นฮัชแบ็กนะครับเราดูฝาท้ายก่อนเลยง่ายๆครับเพราะว่า นี่คือกันชนพลาสติกนะครับอันนี้คือฝาเหล็ก มีแค่อะไรมาชนนิดเดียวนะครับตรงนี้ต้องบุบแล้ว ถ้าตรงนี้มันเป๊ะนะครับแล้วแล้วฝานี่ไม่เคยไขนะครับ จบได้เลยข้างท้ายไม่มีแน่นอนนะครับ ขับยาริสอย่าคิดเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวคุณน้ำพึ่งลองอ้อมมาดูนะครับลองดูนะครับล้อแม็กนี่แทบผมไม่เห็นรอยเลยยางเยิงนี่ใหม่ นะครับ ผมถึงบอกใหม่พ้นโจรทะยานอีกอีกหนึ่งคันที่ผมการันตีได้เลย นะครับ มีตำหนิตรงไหนเอาปากกามาวงเลยฮะ นะครับอ่าต่อไปดูฝาหน้าครับ ลองดูฝาหน้านะครับเดี๋ยวผมเอา เอาตัวเองบังไว้นิดนึงจะได้เห็นนะครับ นี่เลย ตัวนี้มองง่ายครับมองถ้าเรามองมองจุดเราจะเห็นขายึดด้วยนะครับตัวไหนง่าย ไม่เคยไขน็อตเลยนะครับต่อไปดูขาหิ้วฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยไขเลยนะครับแล้วก็ดูลอน ดูลอนฝากระโปรงเลยครับ ลอนลอนของของยาริสตัวนี้จะเป็นลอนแบนๆนะครับ เป็นลอนแบนๆหมดเลยทั้งงาน นะครับ นะ ฝากระโปรงเปรี้ย แน่นอน สองข้างเหมือนกันนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยไขนะครับ ซุ้มล้อเราดูผ่านๆได้เลยนะครับเพราะว่า ในเมื่อฝากระโปรงเดิมเนี่ยการกระแทกจากอะไรมาเนี่ยมันก็ แทบไม่ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะเนี่ยลองดู พลาสติกนี่ใหม่มากอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหายาริสอยู่นะครับ ดูแล้ว ได้ตะเข็บตามนี้นะครับ แสดงว่าโครงสร้างเนี่ย เป๊ะแล้ว พอโครงสร้างเป๊ะปุ๊บอย่างอื่นท่านดูเลยครับ อ่าภายในสวยไหมถูกใจเราไหม เกียร์เป็นไงขึ้นตาม step ไหมนะครับ อ่ายางพอได้ไหมนะครับยังไงนะครับนักรบย่อมมีบาดแผลนะฮะ รถใช้งานเนี่ยมันก็คงจะมีละอองสะเก็ดหินอะไรบ้าง นะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับมีตำหนิตรงไหนเอาปากกามาวง ผมมั่นใจมองใกล้ๆเห็นแน่นอนนะครับลองวงให้ผมดูหน่อย นะครับ อืมเวลาได้รถใหม่มาผมชอบมากเห็น คือเวลาเราได้ของดีๆมาไว้ขายเรา เราจะดีใจที่ว่าถ้าเกิดลูกค้าคนไหนเนี่ยได้ซื้อไปนะครับ เดี๋ยวคุณน้ำผึ้งลองดูภายในคันนี้นิดนึงนะครับภายในใหม่มากครับ ลองดูนะครับ ตัว E มี Airbag เก้า จุดนะฮะรถคันนี้เข้าศูนย์ Toyota นะครับเข้าศูนย์ Toyota ตามระยะเลยนะครับ มีปัญหาอะไรเราเลี้ยวเข้า Toyota ต่อได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ไมล์อยู่เท่าไหร่นอ กุญแจอยู่ไหนนอ เข้าศูนย์ครั้งต่อไปที่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ตอนนี้ อันนี้เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน อ้าวถึงรอบเข้าแล้ว เดี๋ยวผมโปรโมชั่นให้ครับ ออกรถวันนี้เดี๋ยวผมเข้าศูนย์ให้เลยครับถึงรอบต่อไปแล้ว นะครับอ่าอันอันนี้คือเข้าศูนย์ครั้งต่อไป นะครับเดี๋ยวผมเข้าศูนย์ให้เลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะครับผมว่าจะเกิดประโยชน์กับท่านที่กำลังมองหายาริสโฉมนี้อยู่นะครับไม่มากก็น้อยนะครับยังไง มีข้อสอบถามยังไงหรือชอบใจรถคันนี้นะครับติดต่อได้ที่คุณ น้ำผึ้งเนาะที่เป็นตากล้องอยู่ตอนนี้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ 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 เก้า สี่ นะครับหรือโทรหาผมก็ได้ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ห้า สอง นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นกรุงศรี อะไรนะครับเป็นของกบขครับสิทธิพิเศษนะครับถ้าท่านใดเป็นกบข บอกได้เลยครับเดี๋ยวผมประสานงานไฟแนนซ์กรุงศรีมาดำเนินการปล่อยสินเชื่อให้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ